สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน สวัสดีอีกหนึ่ง EP ครับผม นะอัปเดตหน้างานตีปลาของเฮาครับวันนี้ เนื้อที่ประมาณ5-6 ไร่นะครับ โอ้นพี่น้อง จอมาแต่พุ่น แสกกลางต้อมกลางครับแสกกลางออกลงหางแล้วก็ต้อมเขา เอาบุรฟังอาจารย์ใหญ่ครับ เพิ่นเลือกฟังนั่นผมเลือกฟังนี่เพิ่นเลือกก่อน เพิ่นไปก่อน ทางนั้นก็สิหกกว่าทางของผมเนี่ย <laughs> โคตรยาวก็ไม่ใหญ่พุ่นครับต้นบักมั่งเพิ่นจะเอาลงเลยนั่นเอ้ย ปาดโถ ต้นบักมั่งครับหากก็บ่ค่อยหลายหรอกแต่ว่ามันเกาะดีครับ เกาะดี เป็นก้อน ท่านี่ก็แปลนมาเบิดแล้วครับผม เหลือแต่ดอนนี่น้อยๆครับ เนื้อที่เหลืออยู่นี่ก็ประมาณไร่กว่าๆหา2 ไร่นะครับ ก็สุดทางแดนนะครับทางแดนเป็นทางไฟป่านะครับ ตอนนี้ที่ตอนนี้ก็เคยแปลนมาก่อนครับเจ้าของไร่เพิ่นว่าเคยปลูกอยู่ค่าได้ข้าวได้เกี่ยวรถฟอร์ดเฮ็ด ตอนนี้เพิ่นปล่อยล่างปล่อยโลกมานะครับ ก็เลยที่มีโครงการปลูกไม้ครับเอาออกสิแปลนแน่เพิ่นว่าต้นใหญ่ก็บ่ลงก็ได้ครับเพิ่นว่า เอาไปเฮ็ดประโยชน์ ค่อยเรื่อยได้ตัดได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับเอาได้ลงแต่ต้นน้อยๆครับต้น เฮ็ดประโยชน์ยังบ่ได้ไม้บักเรือมไม้บักมั่งจังซี่นะครับ ไม้บักเรือมไม้บักมั่งไม้ก็ย่อมหน่อยก็ไม้หน่อยซ้ำแขนซ้ำขาสิบ่พอสิเป็นทานเป็นหยังหย่อนก็เอาลงเบิดเลยครับ โอ้ไม่ดอง ตัดรากครับตัดราก หอนเอาอะไรครับฝนก็ตกคู่มือคู่เป็นเขาจะคอยมันวานนี่พี่น้องเลย ยังมาแรงมาตกดีครับ ฝนครับลมเละตุ่มเป๊ะเบิดอ่ะ รถผมจากสีส้มกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับพี่นี่ ครับน้ำแซ่เต้งเล่งอยู่ครับ โอ้โหดร้ายพี่น้องเพิ่นมั่งสุดหรือบ่ทางนั้น ผมก็สิกวาดม้วนเฮือนี่งัดเข้าไปครับมีโพ่นหน่อยนึงอย่างนี้ก็สิซ่าออกให้เพิ่น เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมองเฮ็ดแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ว่าได้งานหลายมาได้ครับ ตอนนี้สุดทางแดนก็ แล้วนะครับ ส่วนทั้งพี่ผมก็เห็นแล้วเดียวป่ะล่ะ ได้เหมือนอะไรนะครับตำเหมือนกันสองขั้น ครับขั้นละไรครับเหมือนละสองไรนะเผาพิษ นี่คือบอกเห็นแล้วครับจากฟ้าหนาแบบนี้ละกกใหม่หน่อยนะกกใหม่หน่อยครับเพราะมันนะกกใหม่ใหญ่ นี่ครับโล่งโจงโปงเลยบ้าน ต้นมะม่วงฟ้าครับอยู่หันกับต้นบกไงออกยาก เนื้อบากูแรงกระบอกเพิ่นนะครับเพิ่นก็เข้าใจ โหดครับรถไอพี่ถ่ายจอดอยู่พูน คือความกว้างนี่40 เมตรพี่น้อง ความยาวนี่เอาเสือกวัดได้เลยครับเจ้าของให้เพิ่นว่าเหมากันเป็นไรครับ ไร่ละ6,000 บาท นี่สระโพ่นแน่ครับ สระโพ่นกับโพ่นบ่ค่อยใหญ่นะครับโพ่นหน่อย ตามหนางานครับเริ่มต้นที่5,000ถึง10,000นะครับหมั่งปลา ถ้าหกถากกใหม่ใหญ่หลายผมก็เอาแมคโครเข่าซอยนะครับ ถ้าถึง10,000ผมก็เอา ทีมงานครบประมวลนะครับมาซอย แต่ว่านี่มันปลาใหม่หน่อยมันก็พ่อเฮ็ดถูๆไถๆได้ก็อาจารย์ใหญ่ก็ รับเองจบเองครับ ตอนนี้ก็ อยากลมเนี่ยพี่น้อง ฝนตกดีเมื่อคืนนี่ นั่นก็เป็นกองไม้ใหญ่นะครับ พวกที่จงไว้ส่วนมากก็จะเป็นไม้ บกนะครับไม้บกกับไม้ บากไม้บากใหญ่ก็มีครับอยู่ทั้งแถวรถ ไอ้พี่ไทยเสน่ห์นะครับ เอาไปเพิ่นเลื่อยเฮ็ดแปลนเฮ็ดประโยชน์นะครับ พื้นที่ตัวนี้ก็มีใบนะครับผมถือกฎหมาย ที่เคยแปลนมาก่อนครับที่เคยปลูกอยู่ค่ะ เอาสิยาวซอยเพิ่นต่อกันครับผมจะได้กับฝากพี่น้องติดตามผลงานการแสดงครับบ่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ มันยากพี่น้องสิไปใส่เขาถ่ายให้มันก็บ่ work ปานใดครับ ผมก็จะไล่กวาดกวาดไปนี่ละสุดทางสักไฟหันกะ ไล่ปั๊บครับมื้อเช้ามาผมก็ไล่เก็บหิมครับเก็บแดนมันสิมีรักหัวอยู่ดอกแดนฟังทางนี้หัวน้ำหมักจับเพิ่นหลอมไว้แต่หลายปีแล้วครับ แต่สมัยตะกี้เพิ่นว่าน้ำหมักจับรุ่นเก่า ผมก็ไล่เขี่ยข้างแดนไว้ไล่หมางพ่นสองหน่วยครับอยู่หัน พอแล้วแล้วผมก็ลงมาหมางข้างล่างให้มันสุดแดนแล้วก็สิมาไล่เขี่ยแดนออก แล้วก็ลงหางครับพี่น้องตัวกลางนี่ก็แล้วแต่เพิ่นครับมีไม้ สะข้ามไม้อะล่างเนี่ยไม้บากไม้อันนี้ต้นเล็กๆน้อยๆ เพิ่นก็สิเลื่อยไปเฮ็ดทานแน่แล้วก็ผสมเพิ่งเนาะนะครับบาดนี้ ผสมเพิ่งออกแล้วทั้งกลางมันก็ไถแล้วนะครับผมก็เก็บไม้เล็กๆน้อยๆออกคันมันหลายๆก็ใส่รถหน่อยต้อมเขาอีกก็ปลูกกันเลยครับ นี่ครับแต่ก่อนเป็นสวนยูคายังมีก็ยูคาอยู่พี่น้อง แต่ว่ายูคามันบ่ใหญ่ครับตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นหมางหลายปีแล้วเพิ่นปล่อยเตรียมปล่อยล่างไว้นะครับ แต่ผมท่านอีก ขึ้นม.1ผมมาจักมือท่านได้เกิดผมมาจักครับเพิ่นเฮ็ดไว้แต่สมัยตะกี้ รถปอดมาได้ทั้งหลายนะครับเพิ่นว่ามาเฮ็ดให้ สมัยตะกี้มันน่ะ นายหนาผ้ามาหลายบ้านครับ ซื้อเรียงงามกับรถฟอร์ดนะครับตะกี้ แต่ว่านี่รถฟอร์ดคือจะมาว่าไรแล้วครับเท่าเดียว <laughs> ทำไมเราสร้างเดียวมานำนี่ในไฮค่ากันครับ ก็สีบ่ได้แล้วง่ายนะครับเลย อาจารย์ใหญ่กับมางานบางเนี่ยก็เลยเอิ่นเพิ่นมาซอยครับบ่ได้ เอิ่นกันไปกันมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเดียวกัน เอาไปมาพอพี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวไถแล้วส่งงานสีได้มึงอีกทีนึงครับ